วันนี้เจอหนุ่มเอิร์ธเชียงรายแน่นอนแน่นอนเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานชิวๆไปกับบรรยากาศแบบนี้ อุ้ยสวยงามสวยงามเส้นทางสวยงาม นะ บรรยากาศชิวๆ นะครับ พื้นที่อ่างเก็บน้ำที่สวยงาม เจอเพื่อนสมาชิกเจอน้องๆ คนรักปั่นคนรักสุขภาพ แค่นี้ก็สุขใจแล้ว พื้นที่สวยงาม นับว่าเป็นความโชคดีของคนพื้นที่ ได้มา ใช้ พื้นที่ตรงนี้อยู่เป็นประจำ สวยงามมากๆ โอ้โห ทั้ง สายปั่นสายวิ่ง อ่ะโอ้โห สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม นี่คือพื้นที่สวยงามของอ่างบางพระ